One, two, three, four.
ยังเป็นคือเก่าอยู่บ่หัวใจที่ว่าฮักกัน คือความเหงาเข้ามากดดัน ก็เลยได้ทักไปหาเป็นจังใด คือจังเงียบหาย บ่เห็นเจ้าส่งข่าวมา หรือเจ้าสิลืมไปแล้วบ่ว่ามีคนจากมีคน เค คันยากงานหรือว่าเป็นจังใดก็บอกแน่ คนที่อยู่ตรงนี้มันอ่อนแอ คือไปเป็นคักแท้หรือใจแปรเปลี่ยนไปแล้วบ่ คนที่มันคิดฮอด มันคือไปทั่วอยู่ในหัวมันมีแต่เจ้าหูบ่ความเหงา มาอ่อยมาหลอกตัวให้น้ำตาไหลปาหัวใจ ได้อยู่นำกันก็พอใจ แน่ แต่ยอมแพ้ให้ความห่างไกล ตอบกลับแน่เด้อก่อนคนทางนี้ขาดใจ ย้อนคิดฮอดหลาย คนที่ฉันกอดเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอหน้าเธอเลยสบายดีอยู่หรือเปล่า พยายามส่งข้อความทักไปเธอไม่ตอบทีฉันไม่เคยจะได้เหงาเห็นเธอออนไลน์ฉันเลยกดโทรไปแต่ทำไมเธอถึงไม่อยากรับสายทำยังไงเพื่อได้ติดต่อกับเธอหรือจะต้องเขียนส่งข้อความจดหมายขอเวลาโทรหาสักสิบห้านาทีเธอจะรู้ไหมฉันคิดถึงมากฉันตั้งใจภาวนาให้เธอกลับมาสักทีว่าแต่ใจรอเหมือนจะเป็นบ้าขอเธอแค่เท่านี้ไม่ได้มากไปใช่ไหมจากคำขอของผู้ชายที่ได้กล่าวอยากจะถามเธอตรงๆครั้งสุดท้ายแค่อยากจะรู้เธอยังรักฉันหรือเปล่า ยังรูปคู่ที่ถ่ายนำกัน หัวใจหำหีหำหอนคิดฮอดตอนเฮานั่งสบตา บอกว่าสิห่วงสิฮักแล้วเป็นหยังคือจังเงียบไป บ่แชทบ่ไลน์บ่ทัก สร้างเป็นสร้างบ่ฮู้จักว่ามีคนท่ามีคนเค เฮ็ดหยัง หรือว่าเป็นจังใดก็บอกแน่ คนที่อยู่ตรงนี้มันอ่อนแอ คือไปมีฮักแท้หรือใจแปรเปลี่ยนไปแล้วบ่ จากคนที่มันคิดฮอด มันคือไปทอดอยู่ในหัวมันมีแต่เจ้าฮู้บ่ความเหงา มาอ้อยมาหลอกตัวให้น้ำตาไหลพาหัวใจ ได้อยู่นำกันแบบบ่ใคร แน่ต้องยอมแพ้ให้ความห่างไกล ตอบกลับแน่เด้อก่อนคนทางนี้ขาดใจ ย้อนคิดฮอดหลายอีหลี ตอบกลับแน่เด้อก่อนคนทางนี้ขาดใจ ย้อนคิดฮอดหลาย
สวัสดีครับสำหรับเพลงนี้นะครับพามาเล่นคีย์ง่ายๆคีย์ไม่ตรงตามต้นฉบับนะครับผมถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์เพลงต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบช่องสามนะครับ วันนี้พามาเล่นกลุ่มของคอร์ด G คอร์ด D A minor นะครับคอร์ด D นะครับผม อธิบายการตีคอร์ดนะครับใช้ตัวหนังสือหลักๆแค่สองสีนะครับสีแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับผมตีคอร์ดแบบนี้นะครับดิดลงแค่สองครั้งนะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับ ลง ลงครับเปลี่ยนคอร์ดครับ ลง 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 ลงอ่าง่ายๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับเป็นผู้เริ่มต้นเนาะอ่าแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งก็คือตีคอร์ดเต็มห้องใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินไว้นะครับตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าแค่นั้นเองนะครับใช้แค่สองจังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับอ่าแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ